สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาเล่น deadrails กับป้อนะครับ เหมือน รอนบีนั่นแหละ ตอนนี้นะครับผมก็ซื้อผ้าพันแผล ที่ล็อบบี้มาสี่อันนะครับ และตอนนี้ จะต้องไปทำอะไรพ่อป้า
แต่งรถไฟ
ซื้อฐานก่อน
เดี๋ยวป๊าป๊าซื้อเอง
เนม
แต่งรถไฟก่อน
เดี๋ยวตอน ตอนนี้เนมจะเอากระดาษไปแปะที่รถไฟเพราะว่าเดี๋ยวซอมบี้ ตอนนี้ก็แปะกระดาษเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ซื้อถ่าน ยังไงก็ก็ต้องไปซื้อถ่านช่วยนะครับ
มาแล้ว เติม
แล้วมันบ่พอแหม
มีตังค์เท่าไหร่
มีสิบ
<laughs>
ตอนนี้นะครับก็เล่น แล้ว แล้วก็
เอาปิดตรงนี้หน่อย โดนคาวบอยยิงหัวด้วยนี่ตรงนี้นี่
อย่าพึ่ง เดี๋ยวเราก็ค่อยซื้อเมทัลชีตก็ได้
พร้อมหรือยังไปแล้วนะ
พร้อมแล้ว
เราจะไปที่ไหนนะ
ไป
เมืองสองใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ว่า
เราจะไม่แวะที่ไหนเลย
ใช่เพราะว่าเชื้อเพลิงเราเต็ม ถ้าเป็นบ้าน sheriff เราแวะนะ
ทำไมอ่ะ
เพื่อมีปืน
ดีเดี๋ยวค่อยซื้อหรอกเดี๋ยวเราก็รวย
อันนี้ด็อกเตอร์หรือเปล่า
หกโมงแล้ว
โอ้โหเศร้า เจอบ้านหลังหนึ่งเป็น gunner เป็นซอมบี้
กันสมิธ ซอมบี้แล้วตอนนี้
โอ้ยเพื่อน
แต่ยากแท้
เพื่อนคุยยังเหมือนซอมบี้กว่านี้อีก ใจท่านนะใจท่านเป็นนูบ
ลงไปเนี่ยหมู่บ้านเราไป
ไป
บ้านเราก่อน
แวะ
แวะยังไงปืนกับว่ามีเลยเนี่ย
แวะ ก็ ก็เนไม่เห็นคาวบอยสักโตหนึ่งเลย
โอ้มันมีตัวหนึ่งอ่ะมันยิงหัวเลยนะ
ยิงหัวทีเดียวแตก
เออ
หมู่บ้าน
หัวแห้งเงาเลย
โอ้โห โอ้โห อ๋อนะครับตอนนี้เราก็เจอหมู่บ้านแล้วนะครับแต่เป็นแค่หมู่บ้านเล็กๆแล้วก็มืดพอดี
เราก็ไม่มียา
ไม่เอาวิ่งเร็วจะตายเนี่ย เดี๋ยวไปล่อมันมาก็ได้เดี๋ยวไปล่อมันมาเดี๋ยวไปล่อมันมา
ก่อน ไปแล้วเหรอ
รอเรามีปืนก่อนใช่ไหม
ใช่แล้ว
แป๊บเดียวถึงถึงฐานแล้ว
โอ้ เนมเล่นกับเพื่อน กี่วันเนี่ยถึงฐานกี่ชั่วโมงถึงฐาน
ประมาณ
นี่
ประมาณยี่สิบนาทีได้อะ
เหรอนี่กี่นาทีสองนาที
ยี่สิบนาที
ซอยเนี่ยครับซอยเนี่ย เนมเก็บเลยเก็บมาใส่เชื้อเพลิงซอมบี้ใช่ไหม
ใช่ซอมบี้
อย่าอย่าลงขายนะ
คืนนี้ซอมบี้กับหมาป่า
เก็บก่อนเก็บก่อนนี่ไง
คนละหมาป่าอันนั้นมันหมาป่าแล้วแต่นั้นมันแต่นั้นมาคนละพวก
เอาเหรอ
เจ้านั่นมันเป็นหมาป่าชั่วกล้ามโต มันออกกำลังกายทุกๆสิบชั่วโมงของวัน ซอมบี้
ฮีโร่
โอ้โหซอมบี้โดนยิงที่หัวเลย ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่า คือซอมบี้หรือหมาป่าไม่รู้น่าจะซอมบี้เพราะว่าซอมบี้มาเล่น คือซอมบี้กับเพื่อนหมาป่ามันเหมือนกัน ดะยังไม่ได้เลยซอมบี้มาขายไม่ได้ ได้แค่เชื้อเพลิง
เฮ้ยใครนี่
แวมไพร์หรือเปล่า
อุ้ยไม่ใช่ตำรวจตำรวจออกมาไกลแท้
โอ้โหตำรวจมาไกลแท้ แอบน่ากลัวนะ
เก็บ มาใส่เชื้อเพลิงก่อน ไปเลเวลสองเลย ซอมบี้มาออกมาเลย เออ
นี่ไงซอมบี้ อยู่นี่คืนหนึ่ง นั่นไงซอมบี้นั่นไงนั่นไงเอ้าเช้าโล โอ้ยก็สาวไอ้แท้
เรามา ไป ไปแต่งรถนะ เอาไปแต่งรถ
เราจะแต่งรถไฟอะไรก็วันนี้
กระดาษก็
วิ่งช้าแล้ว
โอ้ยใหญ่ด้วยฮะ
โอ้ อ้า เนมรู้นานแล้วอะเพราะว่าเนเนมเคยเล่นอะเนมเล่นนาน เอ่มอันนี้
รู้ว่าอะไร
ก็เนมแบบเล่นนานแล้วอะ
เหรอ ไม่ผ่านที่
เล่นนานแต่ไม่ผ่านไง
รถไฟเราเตรียมหรือยัง
อย่างน้อยก็ยังมีเงินประทังชีวิต
มันต้องปิดตรงนี้นะนี่นี่
เมื่อกี้ซอมบี้มันขายได้ตัวหนึ่งเออไม่น่าใช่ซอมบี้
แวมไพร์หรือเปล่า
ไม่มันขายได้ห้า
ตัวรูปปั้นเหรอ
น่าจะใช่
รูปปั้นมันขายได้ห้าหรือสิบห้านี่
อ่ะ
เต็มหรือยัง
ยังไม่เต็ม
ไปเลยชั้นสอง
ไปเลย
เราขับไปชั้นสอง ขอนั่งในชิวๆหน่อยวันนี้ ชั้นสองเลยนะครับ
ครับ
ขอให้เราตีกันตายนะ
ใช่ขอพรุ่งนี้แบบเดือดๆเลยนะ
เหยียบได้เลยเพราะว่าเราไม่มีปืน เราเราให้ตำรวจช่วย
<laughs> ใช่แล้ว บ้าน sheriff เผื่อมีปืน เผื่อมีปืน เอาไหมเผื่อมีปืน sheriff เฮ้ยป้าป้านิโคล่านิโคล่านิโคล่าเทสล่า นั่นไง
Sheriff ไม่ใช่เหรอ
นั่นไงอยู่ไกลๆน่ะ
ไหนระเบิดระเบิดระเบิดตายแล้วนั่นตายแล้วนั่น
ไม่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  ป๊าป๊าเปิดเปิดกล่องเนมแล้วก็ชุบเนม
โอ้ยอะไร
เนมมี bandage อยู่
นี่เหรอ
ใช่นั่นแหละ
โอ้ยอะไรเนี่ย
เหลือให้เนมอันหนึ่งด้วยนะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
พั่วเอาไว้โจมตี
โอ้ยโอเค เราเราจะสะดุดีได้
ยา ยา
ใช้ยังไง
เอา เอ่อ เอานี้แล้วก็
แล้วก็ E ใช่ไหม
E
โอ้ย
โอ้
จงคืนชีพ จงคืนชีพขึ้นมา
เอา bandage มาด้วยอันนึง
แล้วก็ทิ้งใช่ไหม
เอา bandage ด้วยอันนึง เดี๋ยวตุย
โอ้ยอะไร
มีฐานด้วยแต่ว่าเราเราต้องใช้ pickaxe ในการขุด
อุ้ยระวังอีกตัวนึงนะ
เราตีทะลุกระจกได้ไม่ต้องห่วง โอ้ย อู้หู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 ปืนปืนปืนตาม
เดี๋ยวมา เอาเลยนะเก็บเลยนะ
นี่เกาะติดตั้ง
ต่อไปจะเก็บซอมบี้ มาเอากระสุนเนี่ย
นี่กระสุนปืนใหญ่
นี่กระสุนปืนน้อยเนี่ย
เอ่ม แม้ว่ามันจะไม่ใช่ก็เหอะ
อะไรไหนนิโคลาเทสลา
นั่นไง
อุ้ยไปเลยเราบุกเลย
หัวมันขายได้สองร้อยห้าสิบ
เราจะคืนชีพมันไหมเนี่ย
เอ่อ
แล้วเราก็จะจัดการมาด้วยพวก
ยังก็ได้ยังก็ได้
<laughs>
ไม่ใช่มันมันจะมาตอนแปดหมื่นเมตร เดี๋ยวว่าอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งตุกปลุกมันเลยดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตายเพราะว่าตอนตอนนี้ปลุกกับเพื่อนในตายไปแล้วรอบหนึ่งอะ
เฮ้ยเนมคาวบอย
ขอแค่หัวมันเอาไปขายก็พอ
อุ้ยทองเยอะไม่ใช่เหรอตรงนี้
จริงด้วยทองเยอะ ดับตัวรูทของ
แปลว่าอะไร
เอ่อเก็บของ นี่เชื้อเพลิง
อะไรเลือดไง แก้วกับเลือด
นี่ไงหัวมัน
ข้าทุกอย่างทิ้ง
ฮัลโหลมีไหม
เก็บเฉพาะของที่ขายได้เท่านั้น
เอาไว้ เอาน้ำเด้อเอาไว้ให้น้ำเด้อป๊าป๊าขวดนม ขวดนมของมิวแมนป๊าป๊ารู้จักไหม คาร์ดมิวแมนอ่ะ
อาร์ตมิวแมน
ใช่
ที่ที่มันปลาขวดนมเหรอ
ไม่รู้ว่ามันดื่มได้ไหมปะ
อะไร
นี่เนี่ยเอามาทาตัวเอง
ทาขอทาด้วยความคุ้มครองจากนม เราได้ความคุ้มครองจากนม
อะไร บนเรือทองไอ้น้ำเด้ย
โอ้เดี๋ยวซื้อปืนให้
เฮ้ยเร็วเร็ว คืนนี้ฟ้าผ่าด้วย
เฮ้ยเราอยู่ในนี้ก่อนเราอยู่ในนี้ก่อน
เราวิ่งไปเลยเราไม่ต้องกลัวฟ้าผ่าไม่โดนหรอก
โดนฉันเคยแล้ว ฉันเคยแล้ว
เดี๋ยวนายจะวิ่งไปรอที่รถไฟเลยนะ
นะ
ไปรอที่รถไฟเลยก็ได้
แน่จริงมันก็ผ่านมาสิ
อันนี้มันมุก เมื่อกี้ฟ้าผ่าเลย
ได้เพราะว่ ฉันกลัว ฉันกลัวมาก
กลัวกลัวแล้วก็ไปดูอันนี้
ถ้าสว่างค่อยบอกนะจ๊ะ
โอเค อืม เสียงเพลงก็ยังอยู่นะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊ากำลังเออวิ่งซื้อของอยู่ กำลังรถไฟกำลังฟูเลยของกำลังฟูเลย
ฟ้าผ่าข้างหลัง
ฟ้าผ่าตายซ้
ตายซ้ำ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  โอ้ หน้าดำหมดแล้ว
ำไหนเนมอยู่ไหนโอ้ โอโจทำไมทำยาก
ไม่รู้เก็บอันนี้ไปด้วยเชื้อเพลิง แน่จริงมันก็ผ่ากูสิแน่จริงมันก็ผ่ากูสิ
มีมีมีแล้วใช่ไหม
ใช่ในมีแล้วแต่ว่ามันมีแค่สองสองกระสุนนะมันยิงได้แค่สองรอบ
โอเคเดี๋ยวค่อยไปซื้อข้างหน้าซื้อกระสุนข้างหน้า
โอเคเพราะว่ายังไงหัวนิโคล่ามันก็ขายได้สองร้อยห้าสิบแล้ว แล้วก็ยูนิคอร์นด้วยยูนิคอร์นก็ก็ขายได้สองร้อยห้าสิบแบบมีชีวิต
อืมแบบมีชีวิต
แต่ถ้าตายแต่ว่า
สองร้อยไหมอ่ะหรือว่าร้อยห้าสิบ
ถ้าถ้าตายแล้วจะได้แค่ร้อยห้าสิบ เนี่ยปืนเติมปืนลูกซอง แต่ทำไมภาษาไทยมันแปลว่าปืนเลื่อยไฟฟ้า ไม่เห็น ไม่เห็นเลยไม่เห็นยังเลย
แจ้งไปแจ้งไป
ยังบ่แจ้งยังบ่แจ้ง
จะออกไปแล้วนะ ออกไปแล้วนะ
ยังบ่แจ้ง แต่แต่ไม่รู้ไปดูเวลาที่เอ้ยแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว รถเราอยู่ไหน
นู่นไงอยู่ข้างๆเชลิฟ
ไหนทางไหนเอาทางรถละวิ่งไปคนละทางอ่ะ
ยังเร็วอยู่ยังเร็วอยู่
ไปเลยเมืองสองไปเลย
ช้าแล้ว ไปเร็วใช่ไหม
ไปเล
เอียงตัว
ย เป็นเหตุจากวันที่ป๊าป๊าเอียงตัวเข้าไม่ได้ จนวันนี้
เราจะไม่แวะบ้านเลยใช่ไหม
ไม่ครับ แต่นี่ปืนนั้นนั้นเป็นเนี้ย ปืนกระบอกเดียวอะมันเด่นแน่
เฮ้ย พี่เบิ้ม ได้ พี่เบิ้ม ไม่ชอบเรียกว่าพี่เบิ้มตัวใหญ่ดี
อืม
มันตัวใหญ่อะ ป้าป้าหมู่บ้าน
มีถึงแล้ว
เรามีปืนครบทั้งสองคนก่อนใช่ไหม
ใช่
เนี่ยชอบปืนลูกโม่ อุ้ย <laughs> ก็มีระเบิด
คาวบอยมาอย่าหยุดอย่าหยุด
คาร์บอยอีก ไม่อยู่แน่ เสียง ตอนนี้ใกล้แล้วอีกสามพันเมตร เหลือแค่ หนึ่งพันกว่าเมตรเท่านั้น นั่นไงด้านหน้าถึงแล้ว ซื้อชีทเมทซื้อเมทัลชีทไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโจรมันยิงใส่อีก
ว่าไหนนะ
บูเบก
เอาเก็บก่อนดิ
เชื้อเพลิง
เหลืออะไร เราจะอยู่กี่โมงแล้วอ่ะเมื่อกี้ เที่ยงไหมอ่ะ
น่าจะ ประมาณหกโมงอะ
ซื้อปืนสักกระบอกก่อนนะจ๊ะ
เก็บไว้ แล้วรูปภาพจิตรกรไหม
อะไรจ๊ะ เอ่อแต่งปืน โอ้ย
มันมีทิ้งสิบบาทด้วย จริงด้วยอันนี้เชื้อเพลิง
ฝากด้วยนะครับคุณตำรวจ น้ำมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่รู้ นี่มันต้องนี่กระสุนสีน้ำตาล เดี๋ยวนะ
ทีนี้เราจะเจออะไร เนมวิ่งเก็บของนะ
โอเค ซื้อกระสุนไว้ก่อน เดี๋ยวนะ
ลืม อะไรขายบ้าง General Store
เจเนโรสเจเนเรสโตน
ขายของทั่วไป
ใช้ของทั่วไป
ขายของธรรมดา เนมซื้ออะไรบ้างแล้ว
เนมจะซื้อเจเนโซ
เอ่อเกาะเกาะครบยัง
เนมเนมมีแค่ไหล
ไหลข้างไหน
เดี๋ยวดูก่อน
ส่วนโลหะ
ข้างขวา ข้างซ้าย
ของเดี๋ยวค่อยฟาร์มของ
แล้วก่อนนี้ด้วยปืน ร้อยสามสิบห้าซื้อ
มันแก้บั๊กให้เรายิงไม่ได้แล้วใช่ไหมปืนกลนะ
ปืนกล อันไหนอ่ะ
นี่ปืนกล เนี่ย
มัน มัน มันยิง เออตอนที่มันยังไม่ได้อัปเดตคนมัน มันก็ยิงเองอัตโนมัติอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ มันยิงได้นะแต่ก่อน
อ๋อแต่ แต่ก่อนทำได้ ขอซื้ออีกสองอันแล้วกัน กระสุนปืนไรเฟิล
มีกี่นัดกระสุน ทับเท่าไหร่
เอ่อเก้าสิบหก ซื้อ มีร้อยสิบ สี่สิบสี่แล้ว ที่เหลือก็ไปซื้อถ่าน
เดี๋ยวเหมือนฝนจะตกอีกเลยวันนี้
อุ้ย เอ๊ะอย่าบอกนะ ว่าฟ้าผ่า ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าหรือ
ไม่ซอมบี้ก็หมาป่านะวันนี้นะ
ใช่ จะซื้อถ่านไว้ก่อนสักสี่ก่อนเหมาให้หมด สามอัน อันก็ได้
จัดการมาเลยนะ เองเก็บขายอย่างเดียวนะ ถ้าซอมบี้เอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงนะโอเคไหม
โอเค
หมาป่าเรารวยแล้ววันนี้
หมาป่าเราด้วย หมาป่าเรารวยแน่หมาป่าฮัลโหลอยู่ไหน ไม่ใช่ โอ้โอ้โอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ฮัลโหลหมาป่าโอ้นั่นไง คุณตำรวจไม่เป็นอะไรโดนมีอะไรกันเอา ปืนด้านบน ไม่ได้อะ
ตำรวจตกชีพ
คือชีบได้ขึ้นชีบได้ ว้าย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 
ถ้ามันตายอีกนี่ชุบได้ไหม <laughs> ลงไป คุณตำรวจคุณยิงเพื่อนคุณตำรวจคุณตำรวจโกรธไหมครับ
ตำรวจเดินนะครับ ไหนวะตรงไหนวะโอ้ด้านในร้านเลย อะไรมันไปอยู่ในร้านเลยอะ ชอบสปอนไปมั่ว นี่รวยแน่
เรา
เช้าแล้วเหรอ
เงียบเลย เท่าไหร่
เอ่มร้อยร้อย ร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกสิบห้าเอาไอ้นั่นมาเอาคันกระสุนมาหนึ่งนะ
โอเคแต่ว่ามันมันซื้อปุ๊บมันได้สี่อันเลยนะ
เออเอามาสี่อันเอามาแปะไว้ข้างหลัง
มันเป็นกล่องอะ
เออเอากล่องมาแปะไว้
นี่ไงมีมีมี metal sheet สี่อัน เท่าไหร่แปดสิบ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย เอานมมาทาตัวและแข็งแกร่ง ป๊าป๊าป๊ารู้ไหมว่าโหมดใหม่อ่ะมันมาเป็นอะไร
เป็นเป็นอะไร
มันโหมดแบบซอมบี้สามารถติดไฟได้
เรา
แค่รู้ก็พอว่า แค่รู้ก็พอ ว่า เชื่อมไว้ก่อน แล้วก็ขึ้นไป ปึ๊บ
อยากได้หมวกคนหมวกจะได้เห็นหมวก
อ๋อ เนมเนมีคาร์ดอันนั้นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเนส่ง
เห็นว่าไปแล้ว
เดี๋ยวเนส่งให้ป๊าป๊าถ้ากลับล็อบบี้แล้วเดี๋ยวเนส่งส่งคาร์ดคนขุดเหมืองให้
ไม่เป็นไรเอาคาร์ดมาป่า
ป๊าป๊าอย่าเพิ่งเนยังไม่ติด แป๊บนึงติด metal sheet ก่อน เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้เดี๋ยวซอมบี้ก็ปีนรั้ว
เดี๋ยวมัน
มันจะปีนรั้วมันจะปีนรั้วหรือไม่ก็ปีนไปหัวรถไฟเลยอ่ะ
นี่มันเข้าไม่ได้หรอ
เข้าไม่ได้ก็จริงแต่ว่ามันปีนได้ไง
เชื่อฉันสิ
เข้าไม่ได้แต่ปีนได้ไง
ไป
เดี๋ยวทำไมติดแบบอ๋อ
เนี่ย
โอเคเลยเลยเลย
ไปกันเลย
จะยืนตรงนั้นเหรอ
อยู่ข้าง อยู่ข้างในดีกว่าเดี๋ยวโดนต่อยหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนขโมยสอยหัวใช่ไหม ตื้อตื้อดื้อดื้อตื้ ตื้อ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  มีจังกุลีกุลี มีจังกุ มีจังกุ มีจังกุลีกุลี